ญี่ปุ่นรุกรานจีน แต่ญี่ปุ่นไม่เคยขอโทษนะฮะพูดแต่เพียงว่าเราเสียใจที่สร้างความยากลำบากให้ประเทศของท่าน ญี่ปุ่นก็อ้างกับจีนเอ้ยก็ขอโทษแล้วนี่ทำไมยังไม่พอใจอีกเหรอสงครามต่อต้านญี่ปุ่นครบรอบ แปดสิบ ปี ซึ่งญี่ปุ่นก็บุกจริงจริงอ่ะญี่ปุ่นมีปฏิกิริยาทันทีออกมาบอกให้นานาชาติบอยคอตงานงานนี้ เพราะงานมานี้มีเนื้อหาต่อต้านญี่ปุ่นจะนำไปสู่การเผชิญหน้าเป็นสงครามกันต่อไปในอนาคตนี่มันเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดีบีซัวเถาวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องขั้วโลกอำนาจใหม่ ที่ว่าจีนสถาปนาขึ้นในการจัดงาน เอส ซี โอ ต่อด้วยงานครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับ สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองก็คือเขาเรียกภาษาจีนเขาเรียกคั่งยื่อจันเจิงนะฮะหรือว่าสงครามต่อต้านญี่ปุ่นครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับ งานนี้สองงานติดติดกันและบ้านเราก็จะมีเรื่องวุ่นวายเรื่องการเมืองไทย เดี๋ยวผมก็จะวิเคราะห์อันนั้นอีกคลิปหนึ่งต่างหาก ขอเป็น วิเคราะห์สั้นๆก่อนนะฮะสองคลิปเดี๋ยวผมจะมาไล่ยาวให้ฟังอีกที เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ เรามาพูดกันเรื่องจีนประกาศจัดตั้งขั้วอำนาจใหม่หรือ Multipolar World ก่อนนะฮะ ในงาน เอส ซี โอ ต่อเนื่องกับงานสวนสนามแสดงแสนยานุภาพเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีของสงครามต่อต้านญี่ปุ่น นะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสีจิ้นผิงเนี่ยประกาศออกมาในงานนี้อย่างชัดเจนเลย มันมีนัยยะสำคัญเขาบอกว่า โลกเราเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันควรเป็นโลกที่มีสันติภาพนะเขาเน้นย้ำเรื่องสันติภาพ เรื่องความเท่าเทียมกัน equality แล้วก็ multipolar global order คำนี้นะฮะชัดเจนที่สุด multipolar ก็คือหมายถึงว่าโลกที่มีหลายขั้วอำนาจ ไม่ใช่โลกที่มีขั้วอำนาจเดียว ซึ่งเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะ ซึ่ง มีมหาอำนาจมีเจ้าภาพเจ้ามือรายเดียวคือสหรัฐอเมริกา และโลกนี้ทั้งใบเนี่ยก็อยู่ใต้ภายภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกาหรือ เรียกพูดอีกอย่างเรียกว่าเป็นดิสนีย์แลนด์ของสหรัฐอเมริกาก็ได้ อเมริกาจะชี้นิ้วเอายังไงจะขึ้นภาษีใครจะส่งทหารไปบุกใครได้หมดนะฮะจีนเขาประกาศออกมาแล้ว แล้วข้อสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่พูดปากเปล่า จริงๆไอ้การประกาศเนี่ยเขาประกาศมาหลายครั้งหลายคราหลายวาระแล้วล่ะครับนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่พูดเฉยๆมันมีการพูดและการแสดงอะไรออกมาหลายอย่างนะฮะซึ่งเป็นการทำให้การประกาศเนี่ยค่อนข้างหนักหนักแน่นว่าอันนี้เนี่ยหรือว่าโลกเราจะถึงยุค Multipolar World หรือยุคหลายขั้วอำนาจจริงๆนะฮะตามมาดูกันต่อไปว่าเออมันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นผมขออนุญาตโฆษณาประชาสัมพันธ์หลักสูตรเอ่อ China E-commerce หน่อยนะฮะหลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรที่ว่าเน้นการ เข้าถึงตลาด China e-commerce จริง โดยเอาแพลตฟอร์ม เจ้าของแพลตฟอร์มจากจีนเนี่ยสองเจ้า มาสอนนะฮะ ก็ไม่ต้องอารัมภบทมากมายเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎี จีนมณฑลไหนโตเท่าไหร่มี จี ดี พี ยังไง เจาะไปเลยที่ว่าจะขายสินค้าให้จีนได้ยังไงนะครับ เจ้าของแพลตฟอร์มจีนมาสอนเองอ่ะวิธีขายเนี่ยจะขายยังไงให้ขายได้เอาแบบ one stop service เลยตั้งแต่ต้นจนจบเลย นะฮะเรียนจบปั๊บขายได้ทันที ไม่ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ย ติดต่อมาได้นะฮะตามแบนเนอร์ ข้างล่างนี้นะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ขอเท้าความนิดหนึ่งก่อนที่มันจะมาถึงการประชุม เอส ซี โอ ที่ปักกิ่งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทรัมป์พยายามบีบรัสเซียก่อนที่จะมีการเจรจายุติสงครามกับยูเครนโดย เล่นงานอินเดีย นะฮะ อินเดียเนี่ยเดิมเนี่ยเอาใจสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะ ตัวเองอยู่กับบริกอยู่กับ เอส ซี โอ แล้วทางปูตินเนี่ยก็เป็นตัวตั้งตัวตีเสนอจะให้มีการสถาปนา ระบบการใช้จ่ายหรือมีเงินบริกขึ้นมาเป็นศูนย์กลางถึงขนาดเขาทำแบงก์บริกเป็นตัวอย่างออกมาแจกในงานเนี่ย นั่นแหละ ปรากฏว่าอินเดียหักหน้ารัสเซียประกาศโพล่งเลยบอกว่าอินเดียไม่เห็นด้วยที่จะหยุดการใช้ ยู เอส ดอลลาร์อินเดียจะใช้ ยู เอส ดอลลาร์ต่อไป เนี่ยกลุ่มบริกนี่ถึงกับอึ้งกันเป็นแถบๆนะฮะเพราะว่าการพูดอย่างนี้เนี่ยโดยที่ตัวเองยังอยู่ในกลุ่มบริกเนี่ยยังมีสถานะเป็นสมาชิกบริกโพล่งออกมาแบบนี้มันเหมือนกับว่ายังไงฮะหักหน้ากันอะแล้วโดยวัฒนธรรมชาวเอเชียเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่พูดกันอย่างนี้นะมันมีวิธีปฏิเสธอย่างอื่นอย่างเช่นพูดว่า เอ่อ การที่จะมีระบบการโอนเงินของบริกเองก็ดีหรือการที่จะมีเงินตราสกุลกลางของบริกก็ดีเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะแต่อินเดียเห็นว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมให้มีการศึกษาตั้งคณะมาศึกษาก่อนในอนาคตอาจจะเป็นไปได้พูดอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอินเดียเนี่ยต้องการพูดหักหน้าบริกเพื่อจะเก็บคะแนนจากอเมริกา นะฮะปรากฏว่าไม่ใช่เลยทรัมป์แกไม่สนใจใช่ไหมฮะถึงเวลา แกจะบีบรัสเซียแกมาเล่นงานอินเดียบอกให้หยุดซื้อน้ำมันรัสเซียซะไม่งั้นจะโดนภาษีเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะคว้าไม้ตีแขกปรากฏว่าแขกสู้แขกก็ตกใจคิดว่าโอ้โหไอเนี่ยไอเอาใจอยู่ขนาดนี้ละ อยู่ยังมาทำกับไออย่างเงี้ยก็วิ่งโล่ไปหาวลาดาวลาดิเมียร์ปูตินนะฮะเสร็จปุ๊บก็วิ่งมาเจอกับจีนที่ที่งาน เอส ซี โอ อีกนะครับเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีเลยนะที่มาเจอกันแล้วเราก็จะได้เห็นภาพว่าโอ้โห ใช่ไหมปูตินกับนเรนทราโมดีเนี่ยโอ้โหเดินจูงมือกันในงาน เอส ซี โอ นะโอ้โหนั่งรถคันเดียวกัน เนี่ยภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ต้องการสื่อ ไปให้ผู้นำตะวันตกว่าคราวก่อนอินิจานผิดไปแล้วนะจ๊ะคราวนี้จานกลับมาแล้วนะจ๊ะนายจ๋าเราจะรักกันตลอดไปก็เจิญโจงมือกันหนุงกันหนิงยิ้มกันสามคนจับมือมีปูตินสีจิ้นผิงโมดีเออก็ดีฮะแต่ผมคิดว่าในใจของผู้นำทางฝ่ายตะวันออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปูตินเอ่ยสีจิ้นผิงเอ่ยเขาก็ยังไม่ค่อยเชื่ออินเดียเท่าไหร่เขาก็จะรอดูว่าคุณการกระทำของคุณในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเขาก็ถึงจะสนิทใจแต่การแสดงออกว่าสนิทสนมกันก็เล่นไปตามบทหรอกใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตแขกจะเป็นยังไง ใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณพร้อม อ่า ที่จะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจมาอยู่กับเราเราก็ยินดีเหมือนกับอะไรฮะเหมือนกับทางเขมรนะกัมพูชาเห็นไหมอ่าตอนแรกก็มีปัญหากับจีนจะเชิญสหรัฐอเมริกาใช่ไหม อ๋อ ส่งทหารเอ่อไปคุยที่ฮาวายละเอ่อไปก็จะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรอ่าเอเชียแปซิฟิกใช่ไหม ตอนหลังก็ไปหาจีนกษัตริย์เสหมุนีท่านก็เสด็จไปที่เมืองจีนตอนหลังจีนเขาก็เชิญนะฮะ ไปงานได้ร่วมงานสวนสนามสวนสนามด้วยแต่เขาเขาเขาก็ไม่ได้เชิญไทยแต่มันก็ไม่แปลกเพราะว่าส่วนใหญ่ประเทศที่ไปเนี่ยมันเป็นประเทศ พูดง่ายๆอยู่ในเครือข่ายของอดีตพันธมิตรโซเวียตจีนทั้งนั้นนะเป็นพวกพวกเอเชียกลางประเทศแอฟริกาบางประเทศอ่าเซาท์อเมริกาบางประเทศก็ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะการที่เขาไม่ได้เชิญไทยก็ไม่ได้แปลกนะฮะเพราะไทยในสงครามโลกครั้งที่สองเองก็เป็นพันธมิตรของอะไรฮะ ของญี่ปุ่นนะฮะเราจอมพลปเขาแยกกันเล่นไงจอมพลปหนุนญี่ปุ่นแต่ท่านปรีดีบอกเอ้ยประกาศสงครามกับสัมพันธมิตรนี่ผู้สำเร็จราชการไม่ได้ลงนามนะก็ถือว่าไม่ไม่เป็นผลแล้วก็ท่านท่านปรีดีก็ท่านก็ไปตั้งกระบวนการเสรีไทยใช่ไหมฮะสายอเมริกาก็มีหม่อมราชวงศ์เสรีสายเอ่ออังกฤษก็มีอาจารย์ป่วยอิงภากรกำจัดพลังกูลอะไรอะหม่อมเจ้าพีระเดชรัชนีอะไรพวกนี้แหละอืมอันนี้ ก็คือมันเป็นแบบนี้นะครับ โมดีปูตินสีจิ้นผิงเขารวมกันในงาน เอส ซี โอ ประกาศศักดาว่า อันนี้แหละ ถ้า กลุ่มนี้มารวมกันเมื่อไหร่นะ ในทางการเมืองเนี่ยมันจะเป็นอีกขั้วอำนาจหนึ่ง ซึ่งใหญ่กว่า จี เจ็ด ประชุมนี้เขาเขาเขาประชุม เอส ซี โอ แต่ว่า เอส ซี โอ บริก นะฮะเซี่ยงไฮ้ Organization กลุ่ม บริก กลุ่มอะไรต่างๆที่อยู่ในค่ายเนี่ยมันมันก็รวมกันหมดแล้วฮะเวลามันแสดง statement เนี่ยมันมันก็หมายถึงว่ากลุ่มนี้แหละเพราะอินเดียมันก็อยู่ในบริกด้วย เอส ซี โอ ด้วยใช่ไหมเขาก็ถือโอกาสประกาศ ว่าเราจะไม่ขึ้นอยู่กับคุณต่อไปแล้วเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยกลุ่มบริกของของฝั่งเนี่ยมันใหญ่กว่า ของ จี เจ็ด แล้วนะ จี เจ็ด นี่เล็กกว่าแล้วนะ อิทธิพล จี เจ็ด นี่สู้ไม่ได้ละนะฮะแล้วไอ้เรื่องเงินกลางเงินสกุลกลางบริกเนี่ยที่ว่าเขาคุยกันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยว่าจะเป็นเงินในรูปแบบไหนมีทอง back up ไหมมี commodity commodity back up หรือเปล่าไอ้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เอาเข้าจริงแล้วมันมันมันยังเกิดขึ้นได้ยาก นะฮะมันยังเกิดขึ้นได้ยากก็วิธีการที่ง่ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอมาคุยเรื่องนี้คลิปหนึ่งตอนนี้เขามามาชูเรื่องนี้แทนนะเรื่องการ swap เงินตราระหว่างประเทศสมาชิกกันเองโดยไม่ผ่านดอลลาร์การ swap เงินเนี่ยมันก็จะต้องมีระบบกลางขึ้นมาใช่ไหมฮะมันจะต้องมีพวก clearance อะไรขึ้นมาซึ่งไม่ได้อิงกับ โครงสร้างที่อเมริกาคุมอยู่นะฮะหรือระบบ สวิฟต์ ของอเมริกาเลยเดี๋ยววันเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอพูดเรื่องนี้อย่างเดียวเลยคลิปหนึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้มากแล้วเขาตอนนี้เขาใช้กันใช้กันอยู่แล้วนะฮะแล้วมันไม่ไม่ได้เป็นการต่อต้านอเมริกาโดยตรงด้วยนะครับพอหมดงาน เอส ซี โอ ครับก็มาถึงงานแสดงแสนยานุภาพสวนสนามครบรอบ แปดสิบ ปีสงครามก่อตั้งต่อต้านญี่ปุ่นหรือว่าที่เขาเรียกว่า Victory Day นะครับ Victory Day เนี่ยจีนเคยจัดครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะปี สองพันสิบห้า นะครับก่อนหน้านี้จีนไม่ได้จัดก็จะเป็นเน้นไปทางโซเวียตยูเนียนหรือรัสเซียนะฮะจัดแต่ Victory Day ในนัยยะของรัสเซียกับของจีนไม่เหมือนกันมีความแตกต่าง คล้ายๆแต่ไม่เหมือนทีเดียวก็คือหมายความว่า เอาชนะคู่แข่งคนสำคัญเพื่อยุติสงครามโลกที่สอง นั่นเองนะฮะแต่นัยยะที่รัสเซียเน้นไปหมายถึงว่าการเอาชนะนาซี เยอรมันที่บุกโซเวียตในขณะนั้นนะฮะแล้วทหารรัสเซียก็ขึ้นไปบนตึกอะไรตึกรัฐสภาเยอรมันหรือตึกอะไรผมจำไม่ได้แล้วเราเราไปปักธงโซเวียตนะภาพนั้นอ่ะอ่านั่นแหละนั่นคือ Victory Day เอาชนะเยอรมันส่วน Victory Day ของจีนจีนไม่ได้รบกับเยอรมันโดยตรงสงครามด้านนี้เป็นสงครามต่อต้านการลุกรานของญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น Victory Day ของจีนเนี่ยเป็นการ ต่อต้านญี่ปุ่น นะครับ แต่ว่ามันมีความเหมือนความต่างกันอย่างนี้ฮะ Victory Day ทั้งคู่รัสเซียเป็นการเอาชนะเยอรมันจีนเอาชนะญี่ปุ่นนะครับเขาก็จัดทุกปีนะฮะจีนเริ่มจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกปีสองพันสิบห้าแต่ปฏิกิริยาของญี่ปุ่นกับเยอรมันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงมันมีนัยยะตรงนี้รัสเซียจัด Victory Day ทุกวันเป็นการเอาชนะนาซีเยอรมันเยอรมันปัจจุบัน นะครับ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเพราะเขาก็ถือว่านาซีเนี่ย เป็นระบบการปกครองที่ชั่วร้ายเขายอมรับนะฮะ แล้วก็ฆ่าชาวยิวเอาชาวยิวมารมแก๊ส เยอรมันก็ขอโทษต่อชาวอิสราเอลแล้วก็ประณามลัทธินาซีการที่สหภาพโซเวียตในอดีตหรือรัสเซียในปัจจุบันเนี่ยนะฮะล้มล้างระบอบนาซีไป ชาวเยอรมันเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านนะเพราะเขาก็ปฏิเสธนาซี เขาก็ขอโทษในการกระทำผิดพลาดแล้วก็ชดใช้ค่าปฏิมากรรมสงครามอะไรเรียบร้อย แต่กรณีของญี่ปุ่น นัยยะต่างต่างกันนะฮะญี่ปุ่นรุกรานจีนนะครับแต่ญี่ปุ่นไม่เคยขอโทษนะฮะพูดแต่เพียงว่า เราเสียใจที่สร้างความยากลำบากให้ประเทศของท่านประเทศเราสร้างความยากลำบากให้ประเทศของท่าน นะครับญี่ปุ่นพูดเท่านี้นะครับ ไม่ได้ขอโทษนะฮะไม่ยอมรับการกระทำความผิดแล้วก็ค่าปฏิกรณ์สงครามอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ไม่ได้จ่ายให้จีนนะครับแล้วข้อสำคัญเนี่ยอย่างเยอรมันเนี่ยเขาปฏิเสธนาซีเห็นไหมอ่าเขาบอกว่านาซีเนี่ยชั่วผิดโซเวียตล้มนาซีไปก็โอเคคุณจะไปจัด Victory Day ก็ไม่มีปัญหาแต่ญี่ปุ่นท่าทีของญี่ปุ่นต่างกันออกไป นะฮะญี่ปุ่นเนี่ยในในในพลโตโจที่เป็นนายกในช่วงนั้นน่ะพอถูกศาลตัดสินประหารชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็เอากระดูกไปเก็บในในศาลเจ้าเอ่อยากุซุนิซึ่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นตัวแทนรัฐสภารัฐบาลสสก็ไปเคารพกันหนึ่งนะจีนเขาก็ประท้วงทุกครั้งเนี่ยก็เห็นไหมฮะต่างกันไหมฮะ เยอรมันเนี่ยเขาปฏิเสธนาซีนะครับคุณจะจัด Victory Day ไปก็ไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ปฏิเสธไม่ได้ยอมรับ อย่างเต็มที่ในสิ่งที่ตัวกระทำ ญี่ปุ่นก็อ้างกับจีนอ้างกับเกาหลีก็บอกว่า เอ้ยก็ขอโทษแล้วนี่ทำไมยังไม่พอใจอีกเหรอมันเหมือนอย่างนี้ฮะ มันเหมือนกับคนขับรถมาชนท้ายรถผมนะเสร็จแล้วก็ขับมาเทียบแล้วก็เปิดกระจกแล้วก็บอกว่าเอ้ยขอโทษนะผมผมผมรีบไปหน่อยผมชนท้ายรถคุณขอโทษก็ก็ขับไปเลย ผมก็โอ้ยตายผมก็ขับตามบอกเอ้ยคุณคุณมาชนท้ายรถผมลงมาดูก่อนเอ้าก็ผมขอโทษไปแล้วอะใช่ไหมฮะก็โอเคแล้วนี่นี่ไงนี่คือนี่คือประเด็นที่ญี่ปุ่นจีนเกาหลีเถียงกันอยู่ทุกวันเนี่ยจีนกับเกาหลีก็บอกโอ้โหคุณฆ่าคนของผมไปเท่าไหร่คุณทำลายล้างประเทศผมเท่าไหร่ เอ้ยแค่นี้ยังไม่พอนะไอ้ขอโทษแล้วโอเคอ่ะผมต้องเป็นคนพูดว่าโอเคได้ไม่ใช่คุณขอโทษคุณพูดโอเคเองคุณบอกอ้าวขอโทษแล้วก็โอเคแล้วนี่ก็เลิกกันไปอันนี้คุณพูดไม่ได้นะผมต้องเป็นคนพูดว่าโอเคผมให้อภัยคุณ อ่าอันนี้อันนี้ก็คือเหมือนก็ยังเป็นประเด็นไงถูกไหมฮะนี่แหละคือไม่เหมือนกันไงโซเวียตจัด Victory Day นะฮะเยอรมันไม่พูดอะไรสักคำแต่แต่จีนจัด Victory Day ต่อนะสงครามต่อต้านญี่ปุ่นครบรอบ แปดสิบ ปี ซึ่งญี่ปุ่นก็บุกจริงจริงอ่ะถูกไหมฮะญี่ปุ่นมีปฏิกิริยาทันทีออกมาบอกให้นานาชาติบอยคอตงานงานนี้เพราะว่าอะไรฮะเพราะงานมานี้มีเนื้อหาต่อต้านญี่ปุ่นอ่า จะนำไปสู่การเผชิญหน้าเป็นสงครามกันต่อไปในอนาคต นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่นี่แหละนี่ผมถึงบอกไงว่า Victory Day เหมือนกันแต่นัยยะมันไม่เหมือนกัน และในงานนี้นะ คุณสังเกตอะไรไหมคิมจองอึนเกาหลีเหนือมา แล้วเวลาเดินเนี่ยคุณเห็นไหมประธานาธิบดี สีจิ้นผิงกับปูตินเขาจะคู่กัน อันนี้อันนี้แน่นอนอยู่ละถูกไหมฮะสองคนทุกงานเขาก็จะให้เกียรติกันอย่างนี้ สีไปมอสโกก็แบบนี้ แต่ว่าคราวนี้มีคิมจองอึนเกาหลีเหนือมาด้วยเดินสนะสามคน เนี่ยวิเคราะห์ตรงนี้ ถ้าวิเคราะห์ว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีความสำคัญในหมู่ประเทศ ยี่สิบแปด ประเทศที่เชิญมาทั้งหมดก็ก็ยังไม่ใช่ทำไมถึงได้รับเกียรติขนาดนี้มันมีสองสาเหตุ ประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยประเทศที่เป็นประเทศที่พูดและทำ ใจถึง นะฮะตรงเนี้ยตัวเล็ก แต่ใจเกินร้อยนะครับผมเคยบอกว่าว่าถ้าเกาหลีเหนือมีอาวุธอะไรใหม่ๆนะแล้วถ้าอเมริกาอยากดูนะอยากอยากดูเกาหลีว่ามีอาวุธมีประสิทธิภาพยังไงนะให้บอกเกาหลีว่าห้ามยิงอาวุธนี้ถ้ายิงเกาหลีสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้จะจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ใกล้ชายแดนเกาหลีเหนือนั่นแหละเกาหลีเหนือจะยิงให้คุณดูทันทีแต่ถ้าคุณบอกว่าเออเกาหลีเหนือยิงให้ดูหน่อยสิ <laughs> แล้วเกาหลีเหนือจะไม่ยิง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยถ้าอเมริกาบอก ห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดแกจะทำทันทีผมถึงบอกไงว่าสมมุตินะสมมุตินะว่าเกาหลีเหนือเป็นอิหร่านนะโอ้โหอิสราเอลดูไม่จืดนะครับเพราะว่าแกพร้อมจะทุ่มทุกอย่างสู้ถ้าถ้ามาถล่มกันอย่างนี้นะแล้วเกาหลีเหนือเป็นอิหร่านนะเกาหลีเหนือจะทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดถล่มอิสราเอลแบบตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งอันนี้แหละคือคือ สิ่งที่ทำให้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ เกาหลีเหนือได้มายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่ากล้าจริงๆใจถึงนะครับรัสเซียรบกับยูเครนเกาหลีเหนือหนุนเลยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมจีนยังอ่ายังออกกลางๆนะหนุนหนุนรัสเซียอยู่แต่ยังออกกลางๆ เกาหลีเหนือนี่ไม่ลุย นะฮะอันนี้มันก็เป็นการเมืองเกาหลีเหนือแหละแต่ก็ก็คือเขาก็ต้องมีพันธมิตรทั้งโซเวียตทั้งจีนด้วยใช่ไหมฮะอันนี้คือประการแรกที่ทำให้ คิมจองอึนมายืนอยู่ตรงนี้มีความสำคัญยกระดับขึ้นมาอยู่แถวหน้าประการที่สองก็คือว่าจีนเนี่ยมองว่าตอนนี้เกาหลีเหนือเนี่ยก็ไปเป็นพันธมิตรกับรัสเซียนะฮะก็ค่อนข้างจะแนบแน่นส่งทหารไปช่วยรบเอาส่งอาวุธส่งกระสุนปืนใหญ่ไปช่วยก็จะทำให้ดูละเกาหลีเหนือเริ่มเริ่มจะในอนาคตอาจจะเริ่มไปห่างๆไปแล้วก็ ต้องการที่จะดึง ต้องการเกาหลีเหนือเข้ามาก็ยกย่องอ่าให้มาคู่กันอย่างนี้ก็เราก็จะเห็นภาพนี้ออกมาเพราะ ผมวิเคราะห์ว่าเป็นของสองสาเหตุเนี่ยนะ อ่า ทีนี้มาดูเรื่องอาวุธมั่งนะครับผมขอจะพูดสั้นๆละกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป สังเกตไหมฮะปีนี้เนี่ยการโชว์อาวุธเนี่ยมันสอดคล้องกับคำพูดของสีจิ้นผิงที่ประกาศว่าโลกนี้ควรจะเป็นโลกแห่งความเท่าเทียม equality multipolar อ่าหลากหลายขั้วอำนาจ global order ก็คือ new world order ฉบับใหม่นั่นเองไม่ใช่ new world order ที่มีอเมริกาเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียวนะครับพูดไม่พูดเปล่า มีให้ดูนะฮะหนึ่ง เอส ซี โอ โชว์ไปแล้วอ่าว่าเรารวมกันอันเนี้ยเฉพาะจีนรัสเซียอินเดียสามประเทศนี้ก็เหลือเฟือแล้วเราเราโต้คุณได้ทุกรูปแบบนะครับและรวมกลุ่มบิกทั้งหมดเนี่ยเราใหญ่กว่า จี เจ็ด นี่คืออันที่หนึ่งที่เขาบอกอันที่สอง นะฮะ ก็คือว่า ก็ในเมื่อเราเราพร้อมที่จะสู้จีนเขาก็บอกว่าเราเราต้องการสันติภาพแต่เราไม่กลัวที่จะสู้รบ ไม่กลัวยังไงก็โชว์ให้ดูในงานนี้ไงดูสิฮะอาวุธที่ขนมาเนี่ย สมัยก่อนการสวนสนามจีนเรายังเห็นรถถังรุ่นโบราณรุ่นเก่าจรวดรุ่นเก่าดูไม่ค่อยทันสมัยโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ เหมือนรถไฟฟ้าจีนนะเมื่อก่อนมีใครซื้อเดี๋ยวนี้ดูดิเทคโนโลยีมันนะรถไฟฟ้าจีนนี่มันเหนือฝรั่งนะฮะเราดูอาวุธที่เขาขนมาโอ้โหแต่ละอย่างแต่ละชนิดนี่ของใหม่ๆของแปลกๆดูโอ้โหเหมือนเรือดำเหมือนเรือดำน้ำตอร์ปิโดสีดำๆอ่ะเป็นโดรนอ่ะในในนั้นมันบรรทุกอะไรอ่ะโอ้โหไม่รู้แล้วก็ ขีปนาวุธหลากหลายชนิดทุกยิงได้ทุกรูปแบบระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระยะไกลจะเอาแบบไหนจัดให้ได้หมดแล้วมีเยอะแยะเหลือเฟือสมรรถภาพสูงความเร็วแบบระดับ supersonic หรือห้ามัคขึ้นไปนะฮะขนกันมาโชว์เต็มที่ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆออกมาเยอะเลยอย่างเช่นว่าเลเซอร์อ่าผมจะบอกให้ท่าน ในอนาคตเนี่ยสงครามในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่สงครามของขีปนาวุธแล้วนะ อีกหน่อยมันใช้เลเซอร์ยิงกันนะและขีปนาวุธยังล้าสมัยแต่ตอนนี้มันมีช่วงรอยต่อขีปนาวุธยังมีความจำเป็นอยู่แต่ในอนาคตเนี่ยอาวุธเลเซอร์จีนมาแล้วแล้วเรดาร์แต่ละชนิดที่เอามาโชว์นะโอ้โหมัน ดูแล้วมันไม่ธรรมดา แต่แต่ละที่เขามาโชว์เนี่ยโอ้โหมันจับแล้วเขาบอกจีนผลิต quantum radar ออกมาได้แล้วนะสามารถจับเครื่องบิน stealth ได้อืมแล้วมันก็ยังมี quantum navigation อีกอ่าอีกหน่อยการนำทางเครื่องบินนำทางจรวดอะไรไม่ต้องใช้ จี พี เอส แล้วแจมสัญญาณไม่ได้เนี่ยอะไรต่างๆหลากหลายที่เข้ามาโชว์และอีกอย่างข้อสังเกตอีกอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าการมีการเปลี่ยนแปลงดุลยอำนาจสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกรถต่างๆรถหุ้มเกราะรถถังขีปนาวุธต่างๆจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเห็นสีเขียวเนี่ยลายพรางสีเขียวหรือสีเขียวเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของกองทัพบก แต่มายุคนี้สมัยนี้เนี่ยเริ่มเห็นอาวุธที่ทาสีฟ้าสีเทาลายพรางสีฟ้าสีเทาไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีจรวดต่างๆรถถังรบพุ่มเกาะอะไรเห็นได้ว่าอาวุธของกองทัพเรือเยอะขึ้นสัดส่วนมันเยอะขึ้นเห็นไหมฮะสีเขียวกลับน้อยลงไปอาวุธทันสมัยทันสมัยเนี่ยมันมันมันมาทาสีพรางแบบกองทัพเรือแล้วอ่าถ้ากองทัพเรือเป็นสีนี้ถ้าลายพรางของทหารบกก็จะเป็นออกเขียวๆถ้าเป็นพวกรบในแสบแถบโซนทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกเป็นลายพรางสีน้ำตาลมันจะไม่เหมือนกันเห็นลายพรางสีฟ้าเทาอะไรอย่างเงี้ยรู้เลยอันนี้อันนี้ของนาวิกโยธินเป็นของกองทัพเรือเป็นอะไรอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่าโอ้ทำไมฮะทรงสิ่งนี้มันบอกว่าจีนกำลังจะขยายเขาเรียกว่า Deep Ocean หรือ Blue Water Fleet นะฮะกองเรือจีนเนี่ยตอนนี้ เดิมเนี่ยแค่ปกป้องหน้าประตูบ้านแต่ตอนนี้ยกระดับแล้วครับ ยกระดับแล้วครับ จีนพร้อมจะเดินทางนะฮะไปที่ไหนก็ได้ในโลกเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของจีนและนี่คือ สิ่งที่สีจิ้นผิงประกาศออกมาว่านะฮะโลกในอนาคตจะเป็นโลกที่มีหลากหลายขั้วอำนาจเป็น global order หรือระเบียบโลกใหม่นะฮะเขาพูดแล้วเขาก็โชว์ให้ดู ว่ามันเป็นอย่างนี้ ฉันพูดจริงทำได้ นะครับแต่ในส่วนของนักวิเคราะห์ตะวันตกก็ธรรมดา อ้าวมันดูสเปคมันก็อืมมันก็ดูเหมือนกันจะดีนะแต่ว่าขอ เอ่อยังไม่แน่ใจยังไม่มีการพิสูจน์นะฮะว่าดีจริงหรือเปล่าคุณก็ไปดูว่าอินเดียรบกับปากีสถานนะคุณก็รู้แล้ว <laughs> ว่าว่าว่าเป็นยังไงอาวุธจีนใช้ได้หรือเปล่าและอีกอย่างเนี่ย เขาตั้งอันนี้ขึ้นมาครับเหล่าทัพใหม่ขึ้นมาอีกสี่เหล่าทัพเป็นการจัดทัพที่น่าสนใจทีเดียว โลจิสติก การ transport ยานพาหนะต่างๆแยกมาอีกหนึ่งเหล่าทัพ Cyber warfare สงครามไซเบอร์แยกไปอีกหนึ่งเหล่าทัพ Information ข้อมูลข่าวสารสมัยนี้มันเป็น ไอ โอ ที เชื่อมต่อ เอ ไอ เชื่อมต่อดาวเทียม ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดแยกออกเป็นอีกหนึ่งทัพ อ่าแล้วสุดท้ายอเมริกามีกองทัพอากาศอวกาศจีนก็ตั้งกองทัพอวกาศแล้วตอนนี้มันไม่ใช่สี่เหล่าทัพแล้วนะครับมันเป็นการจัดระบบ กองทัพใหม่ ของจีนเพื่อสงครามในอนาคตเป็นแปดเหล่าทัพ นะครับซึ่งเขาก็เรียนรู้จาก สงครามในอดีตสหรัฐอเมริการบยังไงรัสเซียกับยูเครนรบยังไงโอ้ใช้ขีปนาวุธเยอะใช้โดรนเยอะโดรนเนี่ยสำคัญจีนก็เน้นทางด้านนี้เห็นไหมฮะมีโดรนต่างๆเนี่ยเอามาโชว์เต็มเลยนี่แหละนี่คือทิศทางของสงครามในอนาคต มีอะไรแปลกๆที่เราดูแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาอ่าอีกเยอะเลยไม่ธรรมดา ก็เห็นอะไรรูปร่างแปลกๆ เป็นเลเซอร์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรดาร์อะไรใหม่ๆ อะไรออกมาอีกเยอะเลย ผมว่างานเนี้ยนักวิเคราะห์ชาวตะวันตกเนี่ยต้องไปทำการบ้านมาอีกเยอะเลยนะ เพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่จีนขนออกมาโชว์ให้ดูนี่นะ มันไม่ใช่แค่นี้นะ สิ่งที่ เขายังไม่ให้คุณดูเนี่ย <laughs> มันยังมีนะ ที่ว่าเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์เวลารบกันจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามดูกันต่อไป แต่อันเนี้ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นการประกาศ อย่างเป็นทางการเลยของการกำเนิดของ New World Order หรือขั้วอำนาจใหม่ของโลกเป็น Multipolar ก็ขออนุญาตพูดว่าอย่างนี้ละกันว่านับแต่นี้ต่อไปเนี่ยระเบียบโลกใหม่ที่มีหลายขั้วอำนาจได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร